สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง The Girl from the other side เด็กหญิงอีกฟากฝั่งเล่ม แปด ผู้เขียนนากาเบะ ผู้แปลศิครินทร์สุภาชยานนท์ เป็นหนังสือแนวการ์ตูน การ์ตูนแฟนตาซี คำโปรย เพื่อชีวาแล้วแม้จะต้องสังเวยชีวิตผู้อื่นก็ยอม นี่คือการตัดสินใจอันแน่วแน่ของอาจารย์ ทว่าความคิดนั้นก็ถูกหยุดยั้งไว้ด้วยเศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์ซึ่งหลงเหลืออยู่ในตัวของเขา ก่อนจะตระหนักได้ว่าผู้ที่ต้องเสียสละนั้นคือตนเอง เมื่อวิญญาณจากไปแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในกายคืออะไร ปลายทางที่รออยู่จากการตัดสินใจนั้นจะใช่แสงสว่างอย่างที่หวังหรือไม่ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน้า ราคา สองร้อยสิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์อามิโค นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย